พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อย่าเป็นผู้ให้ที่ขี้บ่น สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับบทเรียนจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในช่วงนี้ครับ เรายังอยู่ในกระบวนการสร้างชาติอิสราเอลขึ้นมา โดยที่พระเจ้าได้เริ่มต้น ให้พวกเขานั้นมีโอกาสพัฒนาการ วางความเชื่อวางพื้นฐานทางด้านการปฏิบัติกฎเกณฑ์กฎหมายระเบียบแบบแผนของชีวิตและที่สำคัญที่สุดพวกเขาจะต้องได้รับการชำระ ชีวิตให้บริสุทธิ์ทั้งกายใจวิญญาณจิตและ ยอมรับให้พระเจ้าทรงเป็นที่หนึ่งในชีวิตของพวกเขา ซึ่งขั้นตอนนั้นนะครับเป็นกระบวนการที่พระเจ้าให้พวกเขาเหมือนกับว่าปฏิญาณตนในการที่จะรับหรือไม่รับพันธสัญญาที่พระเจ้าประทานมาให้พวกเขาโดยผ่านทางโมเสสนะครับให้โมเสสประกาศต่อหน้าพวกเขาด้วยเสียงอันดัง โดยที่โมเสสได้หยิบหนังสือพันธสัญญาขึ้นมาอ่านเสียงดังให้กับประชาชนฟังและตอนท้ายประชาชนทั้งหมดเขาก็ปฏิญาณตนรับปากว่า เราจะทำทุกสิ่งตามที่พระเจ้าบัญชา เราจะเชื่อฟังพระองค์ และหลังจากที่ประชาชนได้กล่าวปฏิญาณตนที่จะรับปฏิบัติตามพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงบัญชาพวกเขาและที่พวกเขาจะเชื่อฟังพระเจ้านั้น โมเสสก็ได้นำเลือดที่อยู่ในชามในพิธีปฏิญาณตนนั้นมาประพรมกับประชาชนทั้งหมดโดยกล่าวว่านี่เป็นโลหิตที่เป็นพันธสัญญาซึ่งพระเจ้าได้กระทำกับเจ้า ตามที่ได้ตรัสไว้ในหนังสือแห่งพันธสัญญานั้น คุณผู้ฟังครับภาพของการที่ประชาชนได้ปฏิญาณตนได้กล่าวยอมรับ พันธสัญญากับพระเจ้าและยืนยันว่าจะเชื่อฟังจะปฏิบัติตามแล้วโมเสสซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดในเวลานั้นก็ได้นำโลหิตมาประพรมที่ประชาชนทั้งหมด ซึ่งภาพนี้ทำให้ผมคิดถึงพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งที่คริสเตียนเราปฏิบัติกันอยู่เป็นประจำนั้นก็คือพิธีมหาสนิทศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งมีเรื่องราวของโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่ ที่พระเยซูคริสต์ได้ใช้พระโลหิตของพระองค์มาประพรมหรือมาชำระชีวิตของประชาชน ผมเชื่อว่านี่จะเป็นสิ่งที่ยืนยันให้เราเห็นสิ่งที่มีความผูกพันสิ่งที่เกี่ยวข้องกันจากภาพที่โมเสสได้ประพรมโลหิตของแกะนั้นให้กับประชาชนนั้นก็เป็นภาพที่เล็งถึงว่าวันหนึ่งพระเมษโปดกของพระเจ้าลูกแกะของพระเจ้าคือองค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรานั้นพระองค์เองจะได้ทรงหลั่งพระโลหิตของพระองค์ใช้พระโลหิตที่บริสุทธิ์ของพระองค์มาชำระ และยืนยันพันธสัญญาแห่งการอภัยโทษบาปให้กับประชากรของพระองค์ซึ่งเราทั้งหลายได้รับในการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนหลั่งพระโลหิตที่ไม้กางเขนนั้น เป็นการชำระล้างบาปให้กับเราทั้งหลายเป็นการทำให้เราเข้าสู่ในพันธสัญญาใหม่ผ่านทางพระกาย ผ่านทางพระโลหิตการทนทุกข์ทรมานของพระเยซู ซึ่งนั้นก็ทำให้เราทั้งหลายได้รับการชำระบริสุทธิ์เข้าสู่ในพันธสัญญานั้นอย่างสมบูรณ์แบบนะครับและที่สำคัญมากยิ่งกว่านั้นคุณผู้ฟังครับ ในเวลาที่คนอิสราเอลซึ่งเป็นตัวแทนของชาวอิสราเอลทั้งหมดอยู่ต่อหน้าโมเสสอยู่ที่ภูเขาของพระเจ้านั้นหลังจากที่เขาได้รับการประพรมด้วยโลหิตด้วยเลือดในการที่เขาปฏิญาณตนที่จะเชื่อฟังคำบัญชาของพระเจ้าปฏิบัติตามคำบัญชาของพระเจ้าแล้ว สิทธิพิเศษที่พระเจ้าประทานให้กับพวกเขานั้นก็คือพวกเขาได้มีโอกาสขึ้นไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าและได้เห็นพระเจ้า ซึ่งเวลานั้นเองนะครับเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดพระเจ้าไม่ได้ลงโทษคนเหล่านั้นที่ได้เห็นพระเจ้า เพราะว่าโดยปกติแล้วผู้ที่เห็นพระพักตร์พระเจ้าเห็นพระสิริของพระเจ้าจะต้องตายโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นแต่เวลานี้เมื่อเขาได้เข้าสู่ในพันธสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าอนุญาตให้เขาได้พบพระเจ้าใกล้ชิดกับพระเจ้าได้กินได้ดื่มและได้เห็นพระเจ้านี่คือสิ่งสำคัญที่สุดคุณผู้ฟังครับเราทั้งหลายในปัจจุบันนี้เมื่อเราได้รับการชำระด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ นอกจากการที่เราได้รับการอภัยบาปแล้วเรายังได้สิทธิพิเศษที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้มีสิทธิพิเศษที่จะนั่งอยู่ที่พระบาทของพระองค์สามารถที่จะทูลพระองค์พบพระองค์หน้าต่อหน้าได้นี่เป็นจุดพิเศษที่สุดสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระองค์ที่เป็นผู้เชื่อในพระองค์ที่ได้รับการอภัยบาปดังนั้นอย่าให้สิทธิพิเศษนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเพิกเฉยละเลยหรือมองข้ามความสำคัญ ในขณะที่หลายคนอยากจะมีโอกาสพบพระเจ้าแบบนี้ในขณะที่หลายคนอยากจะมีโอกาสได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้แต่เขาไม่มีโอกาสแต่เราทั้งหลายได้รับสิทธินั้นได้รับโอกาสนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายที่เราจะรักษาความสัมพันธ์รักษาสิทธิพิเศษรักษาการที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นประชากรของพระเจ้าเอาไว้ให้สมคุณค่าอยู่ตลอดไปนี่เป็นสิ่งที่จะต้องอยู่ในชีวิตเตือนอยู่ในหัวใจของเราอยู่เสมอนะครับเรารับใช้พระเจ้าไม่ใช่เพราะว่าเราเก่งเราดีเรามีความสามารถมากกว่าใครแต่เป็นเพราะว่าพระเมตตาคุณของพระเจ้าพระเจ้าอนุญาตให้เราทั้งหลายซึ่งเป็นคนที่เป็นมลทินไม่มีคุณค่าใดๆเลย ให้มีโอกาสได้เข้าใกล้พระเจ้าและปรนนิบัติอยู่ที่พระบาทของพระเจ้าอยู่ใกล้ๆพระเจ้าตลอดเวลา คุณผู้ฟังครับสิทธิพิเศษนี้พระเจ้าเป็นผู้ที่เลือกสรรเราและมอบหมายยกชูเราขึ้นดังนั้นตัวผมเองนะครับผมมีความรู้สึกขอบคุณพระเจ้าซาบซึ้งถึงพระเมตตาคุณของพระเจ้าในเรื่องนี้จนสุดซึ้งในชีวิตเพราะว่าต้นทุนชีวิตของผมนั้นต่ำต้อยไม่สามารถที่จะมองหน้าหรือเงยหน้าขึ้นเทียบกับใครได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเรื่องการศึกษาเบื้องหลังพื้นเพชีวิตและสุขภาพร่างกายความสามารถในด้านต่างๆผมไม่สามารถที่จะอ้าปากเทียบเท่ากับใครได้ไม่สามารถที่จะเงยหน้าขึ้นที่จะไปแข่งขันกับใครได้แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอนุญาตผมยกผมฉุดผมขึ้นมาและวางไว้ให้เป็นภาชนะที่ใช้การในพระราชกิจของพระองค์ในจุดที่พระองค์ทรงเห็นสมควรและทรงเห็นว่าเหมาะสมดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดที่จะมาหยุดยั้งให้ผมหยุดการรับใช้พระเจ้าได้ตรงกันข้ามผมจะยิ่งบากบั่นทุ่มเทรับใช้พระเจ้าจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตนะครับคุณผู้ฟังครับนี่ผมถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดที่พระเจ้ามอบหมายให้นะครับซึ่งก็เช่นเดียวกันกับคนอิสราเอลเมื่อเขาปฏิญาณตนรับพันธสัญญาเข้าส่วนในพันธสัญญาของพระเจ้าแล้วพระเจ้าอนุญาตให้เขาเข้าใกล้พระเจ้า วันนี้จะมีบทเรียนจะมีหน้าที่จะมีสิ่งหนึ่งที่เขาจะต้องปฏิบัติและเขาจะต้องเสียสละด้วยนะครับการรับใช้พระเจ้าการเป็นคนของพระเจ้ามิใช่สักแต่จะรับพระคุณของพระเจ้าแต่เป็นการรับใช้พระเจ้าที่จะต้องเรียกร้องการเสียสละจากชีวิตของเราว่าเรายอมเสียอะไรบ้างเพื่อพระเจ้าดังนั้นวันนี้บทเรียนที่เราจะศึกษาด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบห้าผมจะนำมาอ่านสู่คุณผู้ฟังนะครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่ยี่สิบสองเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่าพระเจ้าเรียกร้องให้คนอิสราเอลทำสิ่งใดบ้างเพื่อพระเจ้าครับ พระธรรมอพยพบทที่ยี่สิบห้าข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสอง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ฝ่ายพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงสั่งชนชาติอิสราเอลให้นำของมาถวายแก่เรา ของนั้นให้รับมาจากทุกๆคนที่เต็มใจถวาย ของถวายซึ่งเจ้าจะต้องรับจากเขาคือทองคำเงินทองสำริด ด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้ม ผ้าป่านเนื้อดีและขนแพะ หนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดง หนังทาคัชและไม้กระถินเทศ น้ำมันเติมประทีป เครื่องเทศปรุงน้ำมันสำหรับเจิม และปรุงเครื่องหอม แก้วโกเมนและแก้วสำหรับฝังในเอโฟดและทับทรวง แล้วให้เขาสร้างสถานนมัสการถวายแก่เรา เพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา แบบอย่างพลับพลาและเครื่องทั้งปวงของพลับพลานั้น เจ้าจงทำตามที่เราแจ้งไว้แก่เจ้านี้ทุกประการ ให้เขาทำหีบใบหนึ่งด้วยไม้กระถินเทศยาวสองศอกคืบกว้างศอกคืบและสูงศอกคืบ หีบนั้นหุ้มด้วยทองคำบริสุทธิ์ทั้งด้านในและด้านนอก แล้วทำกระจังคาดรอบหีบนั้นด้วยทองคำให้หล่อห่วงทองคำสี่ห่วงสำหรับหีบนั้น ติดไว้ที่มุมทั้งสี่ ด้านนี้สองห่วงและด้านนั้นสองห่วง ให้ทำคานหามด้วยไม้กระถินเทศหุ้มด้วยทองคำแล้วสอดคานหามเข้าที่ห่วงข้างหีบสำหรับใช้ยกหามหีบนั้น ไม้คานหามให้สอดไว้ในห่วงของหีบอย่าถอดออกเลย พระโอวาทที่เราจะให้แก่เจ้า จงเก็บไว้ในหีบนั้น แล้วจงทำพระที่นั่งกรุณา ด้วยทองคำบริสุทธิ์ ยาวสองศอกคืบกว้างศอกคืบ จงทำเครูบทองคำสองรูป โดยใช้ฝีค้อนทำตั้งไว้ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาทั้งสองข้าง ทำเครูบไว้ที่ปลายพระที่นั่งกรุณาข้างละรูป ทำเครูบนั้น และให้ตอนปลายทั้งสองข้างติดเป็นเนื้อเดียวกับพระที่นั่งกรุณา ให้เครูบกางปีกออกไว้เบื้องบนปกพระที่นั่งกรุณาไว้ด้วยปีก และให้หันหน้าเข้าหากัน ให้เครูบหันหน้ามาตรงพระที่นั่งกรุณา แล้วจงตั้งพระที่นั่งกรุณานั้นไว้บนหีบ จงบรรจุพระโอวาทซึ่งเราจะให้ไว้แก่เจ้า ไว้ในหีบนั้นณที่นั้นเราจะอยู่ให้เจ้าเข้าเฝ้าและจะสนทนากับเจ้า จากเหนือพระที่นั่งกรุณาระหว่างกลางเครูบ ซึ่งตั้งอยู่บนหีบพระโอวาท เราจะสนทนากับเจ้าทุกเรื่องซึ่งเราจะสั่งเจ้า ให้ประกาศแก่ชนชาติอิสราเอล คุณผู้ฟังครับเราเห็นว่าพระเจ้าได้เริ่มต้นให้คนอิสราเอลมีโอกาสที่จะแสดงความรับผิดชอบแสดงบทบาทหน้าที่ในการที่เขาเป็นประชากรของพระเจ้านะครับวันนี้เห็นว่าพระเจ้าได้กำหนดให้เขาในการเริ่มต้นที่จะถวายเสียสละทรัพย์สิ่งของของเขาโดยเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่าทองคำเงินทองสำริดและเสื้อผ้าขนสัตว์ต่างๆที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่พระเจ้าต้องการนั้นเขาจะต้องนำมาอุทิศถวายให้กับพระเจ้าเพื่อที่จะสร้างพระพลาในการที่พระเจ้าจะประทับอยู่กับเขาและสร้างหีบแห่งพันธสัญญา ไว้บรรจุบรรดาพระโอวาทที่พระองค์ตรัสสั่งพวกเขาเป็นการยืนยันว่าพระองค์ รักษาพระสัญญาของพระองค์อยู่ที่นั่นและพวกเขาจะต้องรักษาคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพระองค์ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับซึ่งในช่วงท้ายๆของพระธรรมอพยพนะครับเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อสร้างพลับพลาหรือสถานนมัสการเคลื่อนที่ที่เขาจะใช้ในการเข้าเฝ้าพระเจ้าสนทนากับพระเจ้าที่นั่น เพื่อเป็นการรองรับยืนยันการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าที่ประทับอยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ พลับพลาจะถูกสร้างขึ้นจากสิ่งของที่คนอิสราเอลได้มอบถวายเต็มใจถวายให้กับพระเจ้า ซึ่งก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะครับว่าคนอิสราเอลพวกเขามีสิ่งของมีค่าทองคำเงินหรือทองสำริดเหล่านี้จากที่ไหนเพราะตลอดเวลาพวกเขาก็อยู่ในการเดินทางในถิ่นทุรกันดารยังไม่ได้ประกอบสัมมาอาชีพยังไม่ได้มีการค้าขายอย่างใด ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าข้าวของเหล่านี้ได้มาจากการที่พวกเขาริบมาจากคนอียิปต์ก่อนที่จะออกมาจากอียิปต์ในวันนั้นที่พวกเขาเป็นที่โปรดปรานในสายตาของคนอียิปต์นะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงของเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นของฟุ่มเฟือยของมีค่าชิ้นแรกที่อดีตทาสอย่างพวกเขาเพิ่งจะเคยมีเพิ่งจะเคยได้มีโอกาสเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแต่ว่าตอนนี้พระเจ้ากลับเรียกร้องให้พวกเขานำสิ่งของที่เขาถือว่ามีค่านั้นมาถวายให้กับพระเจ้า บางครั้งการที่จะให้สิ่งดีที่สุดที่เราสามารถให้ได้นั้นดูเหมือนว่ามันมีราคาสูงมีค่า แต่เราควรจะจดจำไว้เสมอว่าแท้ที่จริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราถือว่าเป็นของเราที่มีค่าต่อเรานั้น เป็นสิ่งที่เราได้รับมาจากพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของเราทั้งหลายเป็นเพียงผู้ที่ยืมมาใช้ในช่วงเวลาที่พระเจ้ามอบหมายให้เราเป็นผู้รับผิดชอบเท่านั้นเองนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ก็ไม่ได้มีการบังคับให้พวกเขาถวายเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าให้เก็บรวบรวมจากผู้ที่เต็มใจถวายดังนั้นเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเป็นผู้ที่ติดตามพระเจ้าในยุคนี้สมัยนี้เราทั้งหลายก็จะต้องถวายด้วยใจสัตย์ซื่อเต็มใจถวายตามเจตนาของเราพระเจ้าไม่ได้บังคับเราหรือใครไม่สามารถบังคับเราได้นะครับเหมือนที่ได้บันทึกไว้ในพระธรรมของพระเจ้านะครับพระธรรมสองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่เจ็ดที่บันทึกว่า แต่ละคนจงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียดาย ไม่ใช่ให้ด้วยความจำใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี คุณผู้ฟังครับเราจะมีความชื่นชมยินดีที่เราได้ถวายคืนให้กับพระเจ้าได้ เมื่อเราได้คิดใคร่ครวญถึงสิ่งดีทั้งปวงที่พระเจ้าประทานให้กับเราโดยไม่คิดมูลค่า พระเจ้าเสียสละทุกสิ่งให้กับเรา เราจะเสียสละให้กับพระเจ้าบ้างไม่ได้หรืออย่างไร นี่เป็นสิ่งที่จะเตือนสติเราในการถวายให้กับพระเจ้า เหมือนที่คนอิสราเอลเขาได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากเรือนทาสมาถึงวันนี้เมื่อพระเจ้าเรียกร้อง ทุกคนก็เต็มใจถวายสิ่งที่ถือว่ามีค่าสำหรับพวกเขาในเวลานั้นให้กับพระเจ้าด้วยความยินดี แน่นอนครับ หัวใจที่ซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้า จะเป็นหัวใจที่ได้รับการปรับแต่งให้เป็นหัวใจที่กว้างขวาง เป็นหัวใจที่ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการอยากจะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เป็นการมีหัวใจในการที่จะแบ่งปันเพื่อคนอื่นมากกว่าเพื่อตัวเองครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ
องค์พระเยซูผู้ทรงรักเอ็นดูมวลหมู่ชาวประชา ทรงไทย ชีวาของเราเผ่าไทย ให้หลุดพ้นความบาปโดยโลหิตบนกางเขนพระทรงยอมรับเวรในเราพ้นโทษทัน เชิญทุกคนเข้ามาเถิดรับน้ำที่ปันพระเสริฐ จะมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์ เมตตาทุกคนในโลก หมด สิ้น เศร้าโศกและจาบัน ถึงความยินดี ม สุขสันต์สู่สวรรค์ นิรันดร องค์พระเยซูผู้ทรงรักเอ็นดู มวลหมู่ชาวประชา ทรงไทย ชีวาของเราเผ่าไทย ให้หลุดพ้นความบาปโดยโลหิตบนกางเขนพระทรงยอมรับเวรให้เราพ้นโทษทัน เชิญทุกคนเข้ามาเถิดรับน้ำที่ปันประเสริฐ จะมีชีวิตนิรันดร์ พระองค์ เมตตาทุกคนในโลก หมด สิ้น เศร้าโศกและจาบัน ถึงความยินดีมีสุขสันต์สู่สวรรค์ นิรันดร